คุณสามารถเป็นหุ้นส่วน กับ ธนาคารบนโลกนี้ก็ได้ สวัสดีครับผมสมฤกษ์ชัยศิริมหามรกตนะครับหรือโค้ชลักนะครับแอดมินเพจนักลงทุนคริปโตนะครับแล้วก็เจ้าของ YouTube Channel GoodLuck CryptoInvestor นะครับก็ผมจะสรุปเนื้อหาข่าวสำคัญที่เกี่ยวข้องกับนักลงทุนทุกๆคน Crypto Insight วันนี้ 3 ข่าวสำคัญ TX นะครับเป็นตลาดเปิดให้ลงทุนในหุ้นอเมริกาโดยที่สามารถแบ่งหุ้นเป็นหุ้นย่อยและลงทุนได้ด้วย Bitcoin อันนี้น่าสนใจมากๆมันเป็นการเปิดประตูบานใหม่ของตลาด Cryptocurrency เลยครับคือแทนที่เมื่อก่อน Cryptocurrency เราเทรดกันได้ด้วยเหรียญโทเค็นกันอย่างเดียวนะครับโทเค็นแลกโทเค็นเหรียญแลกเหรียญหรือบาง Exchange หรือบางตลาดนะครับ เขาจะเปิดให้เทรดด้วยเงิน USD เราต้องโอน USD เข้าตลาดพวก derivative พวกตลาดที่เป็นตลาดรองเป็นตลาดเขาเรียกตลาดผลิตภัณฑ์ทางเลือกทางการเงินขึ้นมาแต่ทีนี้เมื่อก่อนเขา เปิดด้วยวิธีการใช้เงิน US กันใช้เงินสกุลกลางกันทีนี้ก็มีหัวใส มี exchange หัวใสที่เอาพวก derivative หรือว่าพวก ตัวเลือกทางการเงินเราต่างๆเหล่านี้เข้ามาเปิดนะครับตัวนั้นตลาดนั้นชื่อว่า FTX นะครับ FTX ก็เขาทำเหมือนการเปิดประตูบานใหม่ให้กับโลกการลงทุนเลยคนที่อยู่ในโลกการลงทุนที่ลงทุนคริปโตอย่างเดียวก็สามารถเอา Bitcoin เข้าไปเทรดพวกนี้ได้ แล้วก็มันเป็นโอกาสที่ทำให้โลกการเงินโลกตลาดหุ้นตลาดทรัพย์สินในโลกเก่าสามารถถูกเทรดด้วย เงินสกุล Cryptocurrency ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นประตูเชื่อมระหว่าง2โลกกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เขาทำข่าวมาคืออย่าง Tesla คุณสามารถเทรด Tesla บน FTX ได้สามารถเทรด Apple ได้ Amazon Netflix Netflix ใช่ไหมเขาออกเสียง Netflix เนาะ Netflix Facebook Google เหล่านี้เทรดบน FTX ได้ตลอด 24 ชั่วโมง 24/7 24 ชั่วโมง 7 วัน จะเทรดเมื่อไหร่ก็เทรดได้ จะเที่ยงคืนตี 1 ตี 2 คุณก็สามารถเทรดได้นะครับ ก็เป็นหน้าใหม่ที่น่าสนใจมากว่าแทนที่คุณจะเทรดหุ้นหนึ่งสมมุติ Tesla หุ้นหนึ่งมัน 700-800 เหรียญใช่ไหม ทีนี้ใช้คุณสมบัติของการเขาเรียกว่า fractional stock คือหุ้นหนึ่งหุ้นปกติ 700-800 เหรียญเขาซอยย่อยได้ ซอยย่อยได้แล้ว Cryptocurrency ครับมันมีกี่หน่วยย่อย หน่วยมันย่อยเล็กมากๆเลยถึง8ทศนิยมดังนั้นเวลาการเทรดแทนที่จะเทรดที1 Tesla 1หุ้น Tesla คือ 700-800 เหรียญมันก็สามารถเทรดหุ้นย่อยๆๆๆๆได้กลายเป็น fractional stock นะครับ ลักษณะแบบนี้ครับ fractional share อันนี้เขาใช้คำว่า fractional share 1 stock มูลค่า100เหรียญนะครับมันสามารถแตกย่อยออกเป็นสัก1ใน4 1ใน8 1ใน10นะครับคุณสามารถซื้อ Tesla แค่ 0.1 เหรียญ อะไรแบบนี้ได้ สามารถทำแบบนั้นได้ด้วยการใช้คุณสมบัติของ Cryptocurrency ที่มีหน่วยทศนิยมเยอะแยะมากมาย ทีนี้ข้อดีของมันยังไง มันจะเป็นถ้าเชื่อมต่อกับครั้งที่แล้วนะครับ ถ้าเชื่อมต่อกับการที่อ่านเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือ Robin Hood Effect ยิ่งรายย่อยสามารถเข้าถึงตลาดได้เยอะมากขนาดไหน มันมีโอกาสที่กลุ่มคนเหล่านั้นจะเข้าไปลงทุนให้เกิดสภาพคล่องให้มากกว่าเดิม ให้สามารถ มูลค่าของหุ้นต่างๆ สามารถสะท้อนมูลค่าตลาด สะท้อนความต้องการ สะท้อน เรียกว่าถ้ามีคนอยากซื้อกันเยอะก็ราคาก็ขึ้นไปเลย อะไรแบบนั้นนะครับ เหมือนอย่างที่หุ้น Tesla สามารถ พอเข้าไปใน Robinhood Robinhood คือ Exchange ตลาดตลาดหนึ่งเขาก็สามารถซื้อขายกันได้ราคาถูก ซื้อขายกันได้หุ้นย่อยๆ ทีนี้มันสามารถซื้อได้ด้วย Bitcoin ได้ พูดง่ายๆคือคุณสามารถแบ่งย่อยๆ หน่วยลงทุนของคุณไปซื้อ หุ้นตัวนู้นนิดตัวนี้หน่อยตัวนั้นน้อย ไม่ว่าคุณจะมีเงินเยอะหรือเงินน้อยตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาของการลงทุนของคุณแล้วนะครับ ก็เป็นช่องทางที่ดีมากๆเลย ช่องทางที่ดีมากๆเลย ที่จะทำให้คุณมีโอกาส ซื้อหุ้นตัวใหญ่ ๆ ด้วยเงินเพียงน้อยนิดเท่านั้นเองนะครับ นั่นคือโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นในตลาดโลกคริปโต แต่ FTX แน่นอนครับว่ามันเป็นตลาดต่างประเทศ เป็นตลาดต่างประเทศไม่ได้ถูกรับรองโดยกลตไทย ต้องบอกอย่างนี้ ฐานเขาอยู่ที่ฮ่องกง ฐานเขาอยู่ที่ฮ่องกง ถามว่าความมั่นคงของมันเยอะไหม ต้องบอกว่า มีขนาด มี capital เขาเรียกว่าอะไร มี volume มีปริมาณคนเทรดเยอะมากพอสมควร เดี๋ยวพาไปดูนะครับ FTX มีอะไรให้เทรดบ้างอ่ะให้เห็นอย่างแรกเลยข้อเด่นของ FTX นะครับ low fee ค่าเทรดเขาเรียกว่าค่าธรรมเนียมการเทรดถูกมาก เขาเรียกว่าขาเข้าอ่ะ ถ้าเราไปวางออเดอร์ทิ้งไว้สมมุติราคาตอนนี้ 10 บาท แต่ถ้าเราวางออเดอร์รอแบบไม่ต้องชนราคาเลย สมมุติราคาตอนปัจจุบัน 10 บาท คุณไปวางซื้อไว้ที่ 9 บาท แปลว่าออเดอร์ของคุณจะยังไม่ match นะ เมื่อยังไม่ match อย่างนี้ คุณจะไม่เสียค่าเทรด จะไม่เสียค่าธรรมเนียมการเทรดใด ๆ ทั้งสิ้น นะครับ และเมื่อก็คือเสียแค่จ่ายสมมุติ 10 บาท คุณซื้อ1หุ้น มูลค่า 10 บาท คุณก็ซื้อได้ 1 หุ้นมูลค่า 10 บาท ไม่โดนหักค่าธรรมเนียมใด ๆ เลย นี่คือจุดเด่นของ FTX แต่เขาบอกว่าโปรโมชั่นนี้ถึงสิ้นปีเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเหลืออีก 2 เดือนที่คุณจะทำกำไรกับมันได้ ลองไปดูว่าเผื่อคุณจะมีโอกาส แต่ข้อสำคัญสิ่งที่ผมมาพูดไม่ใช่การแนะนำการลงทุน คุณต้องพิจารณาเอาเองนะครับว่าความเสี่ยงของมันเยอะหรือน้อยขนาดไหน แต่ถามว่า FTX น่าเชื่อถือไหม ต้องบอกว่ามี volume เยอะติด1ใน 20นะถ้าผมดูตัวเลขไม่ผิด1ใน 20 แล้วก็ เขามีของสำคัญสำคัญอย่างเช่น leverage token นะครับ คือคุณซื้อ 1 เหรียญคุณสามารถได้ เวลาราคาขึ้น สมมุติ leverage ขาขึ้น คุณซื้อ 1 เหรียญราคาขึ้นไป 1 เงินของคุณมีสิทธิ์สามารถเติบโตขึ้น 3 เท่า 5 เท่า 10 เท่าได้ อันนั้นคือ leverage token นะครับ แล้วก็มีพวก index future นะครับ index future อย่างเช่น ราคาเหรียญทั่วโลก ราคาเหรียญมันราคามูลค่าเฉลี่ยของ Cryptocurrency เมื่อเติบโตขึ้น แล้ว เหรียญตัวนี้ก็จะขึ้นด้วย โอ้มีหลายหลายเหรียญเอาไว้ให้คุณได้ลองมากเลย แม้แต่ล่าสุดต้องบอกแม้แต่ล่าสุดที่สหรัฐมีการเขาเรียกว่าชิงตำแหน่งนายกไม่ใช่นายก นายกนั้นประเทศไทย ชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีกัน เขาก็สามารถเอามาเทรดได้นะครับ คืออะไรก็ตามที่คุณมีการแต้มต่อมีโอกาส supply และ demand นะครับมันไม่ใช่มันเขาเอามาให้คุณสามารถเทรดให้เกิดโอกาสทางการทำกำไรได้ แต่การลงทุนมีความเสี่ยงคุณต้องพิจารณามันดีๆนะครับ และล่าสุดก็คือเมื่อกี้แหละคือTesla Apple Amazon พวกนี้ แต่คุณจะเทรดพวกนี้ได้สำคัญที่สุดคุณจะต้อง KYC กับเขา คุณจะต้องยืนยันตัวตนกับเขา คุณต้องมีตัวตนชัดเจน ไม่ใช่ในหมูในหมาในกุ้งไก่ ในกุ๊กกุ๊กอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ ก็ต้องมียืนยันด้วยบัตรประชาชน หรือ Passport ID เท่านั้นนะครับ ที่จะยืนยันตัวตนกับเขาแล้วก็รอเขา confirm มานะครับ จะมีขั้นตอนอยู่ 2-3 ขั้นตอน แต่ถ้าใครสนใจสมัครนะครับ ก็ จะดูได้ใน definition ของผมนะครับ ว่าสมัคร FTX ก็กดลิงก์เข้าไปเลย GoodLuck 4289 นะครับ สามารถกดลิงก์ตัวนี้เข้าไปได้เพื่อสมัคร FTX เพื่อไปเทรดแล้วคุณก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมการเขาเรียกว่า maker fee maker คือคนวางออเดอร์รอนะครับ แต่ถ้าคุณใจร้อน คุณแบบว่าอยากซื้อแบบ at market price อันนั้นคุณจะเสียค่าธรรมเนียม แต่ค่าธรรมเนียมก็ประมาณ 0.075 นะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็สมัครผ่านลิงก์ได้ลดส่วนลดค่าธรรมเนียมจาก 0.075 อีก 5%นะครับ ได้ลดลงไปอีก 5%นะครับ ก็ถือว่าโปรโมทกันนะครับ ช่วยเป็นค่าขนม โอเค นั่นคือข่าวแรก FTX แล้วมันหน้าตามันจะประมาณนี้ครับ ก็คือเป็นหน้าตาเหมือนเทรด derivative แบบนั้นเลย Bitcoin เห็นไหมครับว่า volume 24 ชั่วโมงของเขาประมาณ 12.9 ล้านเหรียญ US กันเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็น volume การเทรดที่ค่อนข้างเยอะ นะครับ ไม่น้อยไม่น้อย เทรดกันเยอะเลย 12.9 ล้านเหรียญ อันนี้แค่คู่เหรียญ USDT อย่างเดียวนะครับ ก็อันนี้ผมเพิ่งแคปมาเมื่อประมาณเนี่ยประมาณบ่าย 2:45 เมื่อกี้เองนะครับ โอเค แล้วมันจะส่งผลต่อเรายังไง มันจะส่งผลต่อเรายังไง เมื่อโลกปัจจุบันและโลกบล็อกเชนเชื่อมต่อกันครับ หุ้นทั้งหมด ในอนาคต อาจจะสามารถเทรดด้วย Cryptocurrency ได้ ตอนนี้อาจจะเป็นแค่ Cryptocurrency อาจจะเป็นแค่ มูลเป็นทรัพย์สินหรือเป็นเงินที่เอาไว้ใช้เทรดได้เฉยๆแต่ในอนาคต ทรัพย์สินทุกๆอย่างหุ้นทุกๆอย่างอาจจะสามารถเทรดได้ด้วย Cryptocurrency หรืออาจจะเป็น Cryptocurrency ทั้งหมดเลย ผมอยากบอกว่าในมุมมองผมตอนเมื่อ3ปีก่อนผมมองเห็นทรัพย์สินทุกๆอย่างบนโลกจะถูก tokenize จะถูกทำให้กลายเป็นเหรียญ ทั้งหมดจะทำให้กลายเป็นเหรียญแล้วคุณสามารถ ทุกๆอย่างบนโลกสามารถตีเป็นมูลค่าเหมือนมูลค่าหุ้นได้ทั้งหมดปัจจุบันครับตลาด DeFi ตลาดDecentralized Finance ก็เติบโตขึ้นมาจนเห็นภาพว่าคุณสามารถเป็นหุ้นส่วน กับ ธนาคารบนโลกนี้ก็ได้